มีสุขก็กลายเป็นทุกข์ได้ถ้าไม่มีธรรมะ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต เวลาเรามา เราก็มาตัวเปล่าๆ เดี๋ยวถึงเวลาเราไป เราก็ไปตัวเปล่าๆ ไม่ได้เอาอะไรไปเลย ร่างกายนี้ก็เอาไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง เราก็เอาไปไม่ได้ ญาติพี่น้อง สามีภรรยา บุตรธิดาก็เอาไปไม่ได้ แล้วไปถือว่าเป็นของเราทำไมกัน ถือไปให้ทุกข์เปล่าๆ ทำไมไม่มาลองถือว่าไม่ได้เป็นของเราดูบ้าง ว่าจะรู้สึกยังไง จะรู้สึกเบา จะรู้สึกสบาย แต่ทำไมไม่ได้ เพราะต้องมีสิ่งเหล่านี้ มาให้ความสุขกับเรานั่นเอง ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้แล้ว เราจะเหมือนขาดลมหายใจ ร่างกายเราไม่มีลมหายใจดูสัก3 นาทีดู ตายไหม ลองลงไปดำน้ำดูสักพักหนึ่ง ถ้าดำได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ต้องโผล่ขึ้นมา ต้องมามีลมหายใจ เราก็เหมือนกัน เราต้องมีร่างกาย เพราะเราใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ หาสิ่งต่างๆ มาให้ความสุขกับเรานั่นเอง เราเลยจำเป็นที่จะต้องมีร่างกาย พอมีร่างกายแล้ว เราก็จะได้ไปมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่อไป มีคนนั้นมีคนนี้ต่อไป มาให้ความสุขกับเรา แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราไปหามาให้ความสุขกับเรา มันก็มีความทุกข์ติดมาด้วย เป็นเหมือนปลาที่มีก้างติดมาด้วย เวลากินปลาแบบไม่ระมัดระวัง เดี๋ยวก็ถูกก้างทิ่มปากเอา นี่ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราได้มาแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องให้ความทุกข์กับเรา เราจะต้องไม่ไปสบายใจกับมัน นี่แหละคือความทุกข์ของพวกเรา เกิดจากความหลง ความหลงก็คือการไม่มีปัญญา ความรู้ทางธรรมนี่เอง ทำให้เราหลงเห็นผิดเป็นชอบไป เห็นของที่ไม่ใช่เป็นของเราว่าเป็นของเรา เห็นของที่จะให้ความทุกข์กับเรา ว่าให้ความสุขกับเรา เห็นของชั่วคราวเป็นของถาวรไป นี่แหละ คือการขาดความรู้ทางธรรม เราจึงต้องมาหาความรู้ทางธรรมจากพระพุทธเจ้า หรือจากพระธรรมคำสั่งสอน ที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก หรือจากพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้มีปัญญา มีความรู้ทางธรรม ที่จะสอน ที่จะบอกให้พวกเรา ไม่ให้ไปถือสิ่งต่างๆว่าเป็นของเรา และการที่จะไม่ถือว่าเป็นของเราก็คือ เราต้องไม่มีมัน ไม่ต้องใช้มัน และไม่ต้องไปอาศัยมัน ถ้าเราไปมีมัน ไปอาศัยมัน แสดงว่าเราไปถือว่ามันเป็นของเราแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไร เราถึงจะทำให้เราไม่ต้องไปมีสิ่งต่างๆ ไปถือสิ่งต่างๆมาเป็นของของเรา เราก็ต้องหาวิธีหาความสุขแบบใหม่ วิธีการหาความสุขของเราในตอนนี้ เราต้องมีความสุขผ่านการมีสิ่งต่างๆ ต้องมีลาภ มีเงิน มีทอง ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง เรียกว่าลาภ มีลาภแล้วก็อยากจะมียศบ้าง อยากจะมีตำแหน่ง อยากจะมีเกียรติยศ มียศแล้วมีอำนาจ สามารถใช้อำนาจของตน กว้านเอาสิ่งต่างๆที่อยากได้ มาเป็นของตน ถ้าไม่มียศมีตำแหน่ง ก็กว้านเอาไม่ได้ ลำบากต้องหาเอง คนจึงมุ่งไปหายศกันก่อน มุ่งไปหาตำแหน่งกันก่อน ตอนต้นก็เอาแค่ระดับใกล้ตัว ถ้าอยู่หมู่บ้านก็ขอเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน พอได้ผู้ใหญ่บ้านก็เอากำนันต่อ จากกำนันก็ไปเป็นอบจ. สมาชิกอบจ. อบต.ว่าไป เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ จนขั้นต่อไปก็ไปเป็นสส. พอได้สส.ก็ไปเป็นรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีแล้ว ทีนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ทีนี้มียศมีตำแหน่ง ทีนี้ก็กว้านเอาได้ อยากได้อะไร เซ็นชื่อแก๊กเดียวเท่านั้นเอง กี่ล้านล่ะ ต้องการกี่ล้าน ขอลายเซ็นหน่อย ลายเซ็นกำลังหอมตอนนี้ ใครเป็นนายกนี่ลายเซ็นหอม เซ็นแก๊กเดียวผ่านหมดเลย ต้องการทำอะไร ไฟเขียวตลอดทุกด่าน แต่ถ้าไม่มีลายเซ็นก็ติดไฟแดงไปทุกด่าน นี่คือทำไมถึงต้องมียศกัน มีตำแหน่งกัน มีอำนาจ เพราะจะได้กว้านเอาความสุขต่างๆเข้าใส่ตัวเองกับครอบครัวของตน ให้ภรรยาให้สามี ให้ลูกให้หลาน ให้พี่น้อง ให้บริษัทบริวารอันนี้เป็นเรื่องของการไปหาสิ่งต่างๆ มาให้ความสุขกับตน พอมีตำแหน่งมียศ ทรัพย์ก็หาง่าย ลาภก็หาง่าย เซ็นชื่อปั๊บหนึ่งเงินก็เข้ามาแล้ว แล้วรางวัลก็มาเยอะแยะ เดี๋ยวคนนั้นก็มอบรางวัลให้นายก คนนี้ก็มอบให้นายก เห็นไหม สร้างสะพานยังจะตั้งชื่อให้นายกเป็นสะพานของนายก สรรเสริญ เขาเรียกกันว่าสรรเสริญ ใครได้ยินสรรเสริญก็ชอบ ใครชมเรานี่มีความสุขขึ้นมาทันที จะสวยไม่สวยไม่สำคัญ ใครลองบอกว่าคนสวยนี่ ยิ้มแป้นขึ้นมาก่อนแล้ว ถ้าใครด่านี่หน้าบึ้ง บอกหน้าเหมือนควาย แค่นี้ก็หน้าบึ้งขึ้นมา ชอบสรรเสริญ ใครยกย่องว่าสวยว่างาม ว่าหล่อน่ารักน่าดูน่าชม ก็เกิดความสุขขึ้นมา แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีลูกระเบิดอยู่ในตัวของมันเอง ที่มันจะระเบิดตูมขึ้นมาได้ทุกเวลา ระเบิดแบบไหน ก็ระเบิดแบบหายไปหมดไปนั่นเอง มีลาภได้ก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็กลายเป็นทุกข์ไปได้ แต่ถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีปัญญาคอยสอนใจก็จะลืมกัน รู้ว่าทุกอย่างมีวันเสื่อมมีวันหมด แต่พอไม่คิดถึงมัน ไปคิดว่ามันไม่เสื่อมไม่หมด มันก็เลยลืมไปว่า ความจริงเป็นอะไรเสียแล้ว กลับไปคิดตรงกันข้ามกับความเป็นจริง คิดว่าได้อะไรมาแล้ว จะต้องอยู่กับเราไปนานๆ เป็นของเราไปนานๆ ไม่จากเราไป พอเกิดเหตุการณ์ระเบิดตูมขึ้นมา มันเสื่อมมันจากเราไป ทีนี้ทุกข์ก็กรูกันเข้ามาแล้วสิ ความทุกข์ใจ ความวุ่นวายใจ ความเสียอกเสียใจ เศร้าโศกเสียใจอะไรต่างๆ ไหลเข้ามาแบบน้ำฝนนี่ฝนตก ตอนนี้ฝนไม่ตก ก็คิดว่าฝนจะไม่มีวันตก นี่ปีนี้ฝนทิ้งช่วงตั้งหลายเดือนแล้ว คนอาจจะลืมไปว่าเรามีฤดูฝนก็ได้ เดี๋ยววันดีคืนดี ฝนก็ตกลงมา คนที่ได้ลาภยศสรรเสริญอยู่สุขเรื่อยๆ ก็คิดว่าจะมีแต่ได้อย่างเดียว ตอนนี้เศรษฐกิจบางประเทศกำลังขึ้น หุ้นขึ้นเอาขึ้นเอา คนก็ซื้อหุ้นกัน คิดว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอดูเวลามันร่วงดู ดูเวลาหุ้นมันตกดู เดี๋ยวจะมีคนฆ่าตัวตาย นี่แหละเพราะลืมกัน ลืมว่ามีขึ้นจะต้องมีลง ไม่ช้าก็เร็ว ก็จะต้องมีขึ้นมีลง มีเจริญก็ต้องมีเสื่อม มีมาก็ต้องมีไป และมาตัวเปล่าๆ ก็ต้องไปตัวเปล่าๆ ไม่คิดตรงนี้ นี่พวกมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ไม่เคยคิดว่าตัวเองมาตัวเปล่าๆ เดี๋ยวเวลาไปก็ไปตัวเปล่าๆ ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองหามาได้ กลายเป็นของคนอื่นไปหมด เอาไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียว นี่คือความหลงความลืม ความจริงทุกคนก็รู้ว่า เกิดมาแล้วต้องตายกัน แต่ลืมกัน ลืมกันเพราะไม่คิดกันนั่นเอง มัวแต่ไปคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องหานู่นหานี่ แล้วพอได้ก็คิดว่าจะหาไปเรื่อยๆ แล้วพอมีก็คิดว่ามันจะมีอยู่กับเราไปเรื่อยๆ มันก็เลยลืมคิด ว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีวันที่มันจะไม่มี วันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป นี่คือการไม่มีความรู้ทางธรรม